สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำวิธีการถอยจอดเทียบฟุตบาททางเท้านะครับเป็นท่าที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะท่านี้หลายๆคนบอกว่ายาก หลายๆคนบอกว่าสอบไม่ผ่านนะครับจะมีวิธีการสอบอย่างไรให้ผ่านนะครับติดตามดูคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องเบียร์เป็นคนสาธิตให้ดูนะครับ อ่าน้องเบียร์ครับเข้าเกียร์ดีเดินหน้าเลย โอเคปล่อยรถไหลช้าๆนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับก็ใช้แต่เกียร์ดีนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับ เดินหน้านะครับให้ข้างรถเรานะช้าๆชิดมาทางเสานะครับที่อยู่ด้านนอกสุดนะ ให้ห่างจากเสาเนี่ย ประมาณสัก หนึ่งเมตรได้ยิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้าพื้นที่แคบๆเราห่างไว้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนได้เดินหน้านะครับ ให้ท้ายรถเรานะ เลยเสาสามต้นบนนี้ไปก่อนนะครับน้องเบียร์เดินหน้าไปครับน้องเบียร์ อ่าเดินหน้าไปครับเดินหน้าไปอีก โอเคหยุด อ่าเดินหน้ามาถือว่าใช้เกียร์ครั้งที่หนึ่งนะครับท่านี้อย่าใช้เกียร์เกินเจ็ดครั้งนะครับรวมถึงตอนขับออกเลยนะอ่าเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังเกียร์ที่สอง อ่าพอเข้าเกียร์ปุ๊บอ่ามองจากท้ายรถเรานะ มองท้ายรถเราโอเคให้ท้ายรถเราอยู่ประมาณเสา ต้นที่อยู่นอกสุดโอเคปล่อยรถไหลนะครับหรือ เราจะมองมุมตรงนี้ก็ได้นะ ช้าๆน้องเบียร์ให้ท้ายโอเคพอ นะครับ อ่าเดินหน้าไปนิดนึง เอาใหม่ ลึกไป อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง โอเคเห็นไหม เห็นไหมน้องเบียร์เห็นเสาไหม เห็นพอดีเลยเนาะน่าจะสังเกตว่าเสาต้นที่อยู่นอกสุดนะครับนี่คือเสาต้นในนะครับคือเสาต้นกลางนี่คือเสาต้นนอกนะ เสาต้นนี้นะครับทะแยงตรงกับหัวมุมตรงนี้เลยนะตำแหน่งที่เราหันมามองนะครับจาก ในรถนะ หรือเราจะดูจาก ท้ายรถเรานะครับเห็นไหมจะอยู่ประมาณกับเสาต้นที่อยู่ด้านนอกสุดพอดีโอเคพอได้ตำแหน่งนี้ปุ๊บน้องเบียร์หักซ้ายนะครับสุดพวงมาลัยเลย หักสุดนะหักสุดละคายออกนิดนึงนะโอเคหักเสร็จปุ๊บน้องเบียร์มองกระจกขวาครับ แล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆนะ โอเค เราอาจจะสลับมามองเสาต้นนี้ด้วยก็ได้นะครับช้าๆแต่ถ้าทำตามสูตรนี้นะยังไงเสาต้นนี้ไม่ชนแน่ๆเอาช้าๆก่อนมองกระจกขวาอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ให้เห็นเสาต้นที่หนึ่งก่อนนะ อ่าต้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วต้นที่สองช้าๆก่อนน้องเบียร์ให้ท้ายรถด้านขวาเลยนะทะแยงตรงกับเสาต้นที่สามโอเคปล่อยรถไหลครับน้องเบียร์ โอเคตรงแล้วหยุด หยุดครับหยุดหยุดหยุด อันนี้ลึกไปน้องเบียร์ลึกไปอันนี้ลึกไปเดินหน้ามาใหม่ เดินหน้าใหม่พอเดินหน้าปุ๊บนับเกียร์ที่สามแล้วนะอันนี้ลึกไปนะถ้าลึกไปโอกาสจะชนฟุตบาทมากขึ้นโอเคปล่อยเบรกนะครับให้รถไหลขึ้นมานิดนึง อีกนิดนึงพอพอเห็นไหมจะตรงกับเสาต้นที่สามพอดีใช่ไหมอ่าเข้าเกียร์ อาร์ ใหม่นี่เป็นเกียร์ที่สี่แล้ว โอเคขึ้นกลับให้รถตรง อ่าพอคือรถตรงเสร็จนะเดี๋ยวเราจะปล่อยรถไหลนะครับรถจะ ทะแยงนะครับแบบตรงๆ ลงไปนะ ตอนนี้มองกระจกซ้าย นะครับอ่ามองกระจกซ้ายนะแล้วถอยลงไปนะครับ อย่าให้ ล้อหลังเราเข้าไปลึกนะเอาถอยไปแต่การมองจากกระจก นะครับดูล้อเนี่ยจะมองยากเนี่ยครูป๊อกจะมีวิธีเงี้ยช้าๆช้าๆน้องเบียร์ อีกนิดพอพอ เห็นไหมเห็นเสาต้นนี้ไหม ประมาณนะทะแยงตรงกับประมาณกลางกระจกอันนี้เลย นะครับ ดูจากนี้เห็นไหม แล้วก็หยุดรถ อ่ะคราวนี้หักขวาสุดเลยครับน้องเบียร์ อ่าหักขวาสุดนะแล้วปล่อยรถไหลช้าๆนะ หักสุดละคายออกเห็นไหมแล้วก็ดูหน้ารถก่อน เราจะชนอะไรก่อนเราต้องมองสิ่งนั้นก่อนดูหน้ารถเรานะจะปัดชนเสาสามต้นนี้ไหม โอเค อ่าไม่ชนแล้วหยุดนะไม่ชนแล้วหยุดก่อน พอหน้ารถไม่ชนเสาแล้วเราไม่มองแล้วเรามองกระจกซ้ายนี่นะครับถ้าเพื่อนๆมองจากกระจกซ้ายแล้วสูงเกินไปนะก็ต้องปรับกระจกตรงนี้นะครับให้ต่ำลงนะครับเพื่อจะได้เห็นแนวฟุตบาทนะโอเคมองกระจกซ้ายนะครับจะชน ฟุตบาทไหม ถ้าล้อหลังจะชนฟุตบาทไหมสลับมองหันไปมองข้างหลังด้วยหันศีรษะโอเคมือมือซ้ายออกมาที่เบาะ อ่าโอเคนะต้องหันมองอย่างนี้นะครับโอเคช้าๆมองซ้ายด้วยครับ แล้วมองหลังทีนึงช้าๆมองซ้ายทีมองหลังทีนะรถของครูจะมีกล้องอยู่นะแต่ว่าไม่แนะนำให้มองกล้องนะช้าๆอ่ายังถอยได้ไหม ถอยได้ไหม อีกนิดนึง พอเห็นไหมจะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ร้องตืดละ นะครับเซ็นเซอร์ร้องตืดนะหยุดแป๊บนึงก่อนนะ พอเซ็นเซอร์ร้องตืดปุ๊บมาดูข้างหลังนี่ นะครับเห็นไหมยังห่างอยู่อีกประมาณนี่นี่ที่ร้องนะครับนี่ ยังห่างอยู่ประมาณสักหนึ่งศอกแต่เขาร้องเตือนไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เราถอยเร็วจนจนเกิดการชนเสาด้านหลังนะอ่าพอร้องตืดปุ๊บ ถ้าคิดว่าเรายังถอยได้อีกนิดนึงแล้วรถตรงเราถอยต่อได้เลย นะครับแต่ถ้าเราถอยแล้วโอกาสเสี่ยงที่จะชนเสาต้นหลังเราหยุดนะอ้าวคืนอะไรกลับให้ล้อตรง อ่าแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ดีเดินหน้านี่คือเกียร์ที่ห้าเลยนะอ่าแป๊บนึงจะเห็นว่าหน้ารถเอียงด้านไหนเอ่ย เอียงขวาใช่ไหมอ่าเอียงขวา เอียงขวาต้องหัก หักซ้ายเลยครับหักซ้ายหักซ้ายช้าๆหยุดก่อน หักซ้ายถ้าเอียงเยอะหักให้สุดเลยครับน้องน้องเบียร์หยุดรถแล้วหักนะถ้าเราปล่อยรถไหลด้วยบางทีเราปล่อยรถไหลเร็วนะหน้ารถเราอาจจะพุ่งชนเสาสามต้น อ่ะหักซ้ายให้สุดเลยครับสุดพวงมาลัย อ่าเดินหน้าครับ ช้าๆนะอีกนิดนึงก็จะตรงแล้วเดินหน้าอีกอีกครับ อีก อีกนิดนึงอ่าตรงแล้วยังหยุดตรงแล้วหยุดอ่าคืนกลับ อ่าพอคืนกลับเสร็จปุ๊บอ่าเข้าเกียร์ว่างได้ดึงเบรกมือนี่คือเดินหน้าไปเกียร์ที่ห้า นะครับน้องเบียร์ก็มองกระจกทางด้านขวามือเห็นไหม ตัวรถเรา เข้ามาข้างในยัง ตัวรถเราไม่ล้ำเลยเสาต้นอยู่นอกสุดเห็นไหม แล้วมองกระจกซ้ายเห็นไหมรถเราชิดฟุตบาทยัง ชิดแล้วนะครับเนี่ย นะครับในสนามสอบบางที่นะครับ ทางด้านซ้ายนี้จะมีเส้นสีขาวอยู่นะครับต้องให้ล้อหน้าล้อหลังนะทับเส้นสีขาวด้วยซึ่งเส้นสีขาวหนายี่สิบห้าเซนนะครับแล้วพยายามตั้งรถให้ตรงให้มากที่สุดเลยนี่ถือว่ารถค่อนข้างตั้งตรงมากเลยนะครับ อันนี้คือเดินหน้านะครับเป็นเกียร์ที่ห้านะเดินห้าเป็นเกียร์ที่ห้า น้องเบียร์ก็ต้องหยุด รอเจ้าที่ก่อนให้เจ้าที่เขาเช็คก่อน นะครับถ้าเจ้าที่เขาเช็คแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ขับออกไปได้ น้องเบียร์ก็ต้องดูว่า น้องเบียร์หักสุดแล้วออกไปได้ไหม ถ้าออกไปได้นะก็ถือว่าใช้เกียร์แค่ห้าเกียร์ นะครับ ถ้าออกไม่ได้ เราถอยหลังนะครับหันไปมองข้างหลังนิดนึง คิดว่าถอยหลังนะมองเสาด้านหลังนะโอเคคิดว่าถอยต่อได้ไหมถอยไปข้างหลังดีกว่าไหมตั้งหลัก ถอยลงไปดีกว่าไหมดีกว่าที่จะเสี่ยงแล้วขับออกไปชนใช่ไหมโอเคเหยียบเบรก นะครับเข้าเกียร์ อาร์ แล้วนำเบรกมือลงด้วยนะครับ ดึงขึ้นแรงๆแล้วกดปุ่มโอเคแล้วก็เข้าเกียร์ อาร์ โอเคนะครับให้หันไปมองข้างหลังนะครับเอามือโอบไปที่เบาะนะก็ถ้ามองจากกระจกน้องเบียร์ลองดูนี่ถ้ามองจากกระจกมันจะหลอกตาเราเห็นไหม กล้องจริงๆก็มองได้แหละแต่ครูไม่ค่อยอยากให้มองกล้องเท่าไหร่เดี๋ยววันใดวันหนึ่งกล้องเสียนะ เราจะมองข้างหลังไม่ออกเลยนะโอเคหันไปมองข้างหลังครับอ่าถอยหลังนะ อ่าถอยเป็นอีกนิดนึง อ่าถอยครับถอย ถอย เซ็นเซอร์ร้องตื้อใช่ไหมตื้อยังเซ็นเซอร์ร้องยาวยังยาวแล้วแต่ดวงดูสิเห็นไหม เรายังถอยได้อีกนะครับเซ็นเซอร์ร้องยาวตื้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะชนแล้วนะยังเหลือที่อีกประมาณนะบางบางครั้งน่าจะเหลืออีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลย นะครับถ้าคิดว่า เรายังถอยได้อีกนะถึงแม้ว่าเสียงร้องตื้อนะเรายังถอยได้อีกนะเราถอยอีกนิดนึงดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ขับออกไปได้ง่ายขึ้นโอเคถอยอีกประมาณสักคืบหนึ่งได้ครับ เพราะตอนนี้ถึงแม้เซ็นเซอร์จะร้องตื้อยาวๆนะครับเรายังถอยได้อีกนะเอาถอยอีก เอาพอ โอเคนะอ่ะเสร็จแล้วก็เข้าเกียร์ดี หักขวาให้ก่อน หักขวาให้สุดก่อนนะหักให้สุดก่อนเพราะถ้าเราปล่อยรถไหลด้วย แล้วหักเนี่ยบางทีอาจจะไม่พ้นเพราะนั้นเราควรจะหยุดรถนิ่งก่อนแล้วหักขวาให้สุดก่อนนะอ่าหักขวาให้สุดแล้วปล่อยรถไหลนะครับมองกระจกขวามีใครมาจากด้านหลังไหม อ่าปล่อยรถไหลครับ อ่าให้เสาต้นนอกสุดนะครับทะแยงตรงกับคาน เอ นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะช้าๆครับน้องเบียร์ช้าๆช้าๆช้าๆอ่าปล่อยรถไหลก่อน อ่าให้ทะแยงตรงอีกนิดนึงอีกนิดนึงให้ทะแยงเอาหยุด อ่าโอเคแล้วก็คืนกลับให้ล้อตรง นี่คือเทคนิคตอนออกนะเอาแล้วก็ปล่อยรถไหลไปนะครับช้าๆนะตรงไหนต้องตรงให้คาน ให้เสาเนี่ยเสาอยู่ด้านนอกสุดอะที่เมื่อกี้ตรงกับคาน เอ ด้านซ้ายทะแยงตรงกับ คาน บี ด้านซ้ายก็คือ เสาที่ตรงกลางรถ ตรงตำแหน่งของเข็มขัดนิรภัยโอเคปล่อยรถไหลตรงๆนะครับโอเคตอนนี้รถจะเฉียงออกประมาณสี่สิบห้าองศานะอ่าไหลขึ้นไปตรงๆก่อน อีกนิดนึงยังไม่บางอีก เอายุดอ่าแล้วก็หักอะไรคราวนี้ ซ้ายสุดเลย นะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆครับน้องเบียร์ ช้าช้าช้าๆอ่าอีกนิดนึงอ่าช้าๆนะให้รถตรงก่อนช้าๆอ่าอีกนิดนึงอ่ารถตรงยางตรงแล้วหยุดอ่าคืนกลับ โอเคอ่าเดินหน้าไปนิดนึงนะครับแล้วหยุดนะ โอเคพอโอเคเข้าเกียร์ว่างดึงเบรกมือ นะครับนี่คือการ ทำท่าสอบนะครับถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะครับโดยมีเงื่อนไขคือหนึ่งนะครับอย่าใช้เกียร์เกินเจ็ดครั้งนะครับลวนตอนออกด้วยนะสองคือเสาที่เห็นอยู่ทั้งหมดห้ามชน นะครับสามก็คือพยายามให้ข้างรถชิดซ้ายเข้าไว้นะครับถ้ามีเส้นสีขาวทางด้านซ้ายซึ่งหนายี่สิบห้าเซนต้องให้ล้อหน้าล้อหลังทับด้วยนะ แล้วก็ตั้งรถให้ตรงให้มากที่สุดเลยนะครับโอเคยังไงเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับขอให้เพื่อนๆสอบผ่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ